Just Love ได้เวลารักตอนที่ 5 ณ บริษัท หลังจากที่การประชุมอันยาวนานเพื่อขยายสาขาของห้างสรรพสินค้าของตระกูลวณิชกุล ที่มีแผนงานที่จะขยายไปทางใต้ของประเทศภายในปีนี้นั้นได้เสร็จสิ้นลง ในเวลาเกือบๆ 4 โมงเย็น เวียที่กำลังเดินกลับเข้ามาในห้องทำงานนั้น ทันใดที่เขาได้เปิดประตูห้องทำงานส่วนตัวของเขาเข้าไป เขาก็ได้พบกับ บุคคลบุคคลหนึ่งกำลังนั่งรอเขาอยู่ที่โซฟา ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือเสือเพื่อนสนิทของเขาเองที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไรเท่าไหร่นัก ที่จะเจอเสือรออยู่ในห้องทำงานส่วนตัวของเขาอย่างนี้ บ่อยครั้งที่เพื่อนของเขามักจะมาหาเขาโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวกันล่วงหน้าอย่างนี้เป็นประจำ ประชุมเสร็จแล้ว แล้วนี่มีอะไร เวียเอ่ยถามขึ้นมาพร้อมกับเดินไปหยุดอยู่ตรงข้างหน้าโซฟาที่เสือนั่งอยู่ ก็ ไม่มีอะไรมาก คิดถึงเพื่อน ก็เลยมาหา เวียถึงกับยกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นสูง พร้อมกับมองหน้าอีกฝ่ายอย่างไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก เอาจริงๆ ก็จริงนี่แหละ ตั้งแต่เรียนจบกันไป นายก็ไม่ค่อยมาเจอเพื่อนๆเลยนะ นัดเจอกันที่ผับก็ไม่ยอมมา ไอ้พวกนั้นน่ะ ก็บ่นถึงนายตลอด คืนนี้ก็มีนัดสังสรรค์กัน พวกมันก็เลยบอกให้มาชวนนายให้ไปให้ได้น่ะ เวียที่กำลังฟังอีกฝ่ายพูดพร่ำพรรณนาอยู่อย่างไม่หยุดนั้น ก็ต้องถึงกับยกมือขวาขึ้นมาห้ามไม่ให้เสือพูดต่อ เมื่อเขาได้ยินเสียงเตือนข้อความ จากแอปพลิเคชัน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ก็เห็นเป็นข้อความจากแซลมอนนั่นเอง เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงข้อความดังขึ้นมา เขาถึงกับยกยิ้มขึ้นมาทันที พร้อมกับคุยโต้ตอบอย่างไม่สนใจเพื่อนสนิทอย่างเสือที่กำลังมองเวียด้วยความสนใจ ว่าเขากำลังคุยอยู่กับใคร ถึงได้ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ ในตาเป็นประกาย เดินหลบมุมไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง โดยที่ไม่สนใจเพื่อนอย่างเขาสักนิด พี่เวีย แซลมอนถ่าย fitting เสร็จแล้วนะคะ กำลังนั่งรถไปที่ช่องกับพี่ลูกตาล ครับ หนูเหนื่อยไหม ไม่ค่ะ แล้วพี่เวียจะไปพบลูกค้ากี่โมงคะ อีกสักพักหนึ่งน่ะ พี่เพิ่งประชุมเสร็จ งั้นแซลมอนไม่กวนแล้วนะ พี่เวียจะได้พักก่อน คุยกับช่องเสร็จแล้ว อย่าลืมทานข้าวเย็นล่ะ ไม่ต้องรอพี่ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยกับลูกค้าเสร็จกี่โมง ค่ะ รับทราบค่ะ พี่เวียขา คุยงานเสร็จแล้ว รีบกลับนะคะ หนูจะรอ เวียถึงกับยกยิ้มกว้างอย่างพอใจ ด้วยรู้ว่าสาวน้อยคนสวยของเขากำลังออดอ้อนเขาอยู่ ทำไมเขาถึงรู้นะเหรอ เพราะปกติแล้วเธอมักจะแทนชื่อของตัวเองเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอแทนตัวเองว่าหนูนั้น นั่นหมายความว่าเธอกำลังออดอ้อน ขออะไรบางอย่างนั่นแหละ ช่างน่ารักน่าเอ็นดู อย่างกับลูกแมวน้อย อ้อนเจ้าของยังไงอย่างนั้น เขานึกจินตนาการถึงหน้าของเธอออกตอนนี้เลย ไหนจะเสียงหวานๆที่หวานและออดอ้อนเกินกว่าปกตินี่อีก ได้ยินทีไรทำเอาเขาใจละลายทุกที ครับ เวียพิมพ์ตอบรับข้อความสุดท้ายออกไป แล้วค่อยวางโทรศัพท์ลงตรงหน้าโต๊ะทำงาน แต่ปากและดวงตายังคงยกยิ้มอยู่อย่างนั้นไม่ยอมหุบ คุยกับสาวที่ไหนกันล่ะ ถึงได้ยิ้มไม่หุบอย่างเนี้ย นี่เขาลืมไปได้ยังไง ว่าไอ้เพื่อนตัวดียังนั่งอยู่ในห้อง เมื่อนึกขึ้นได้ เขาก็รีบหุบยิ้มลงทันที ปรับสีหน้าให้นิ่งขรึมลง แล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมองหน้าเพื่อนรัก ที่กำลังจ้องมองเขา ด้วยสีหน้าแย้มยิ้ม ราวกับพออกพอใจอะไรบางอย่าง มีสาวแล้วไม่บอกเพื่อนหรอวะ เวียไม่ตอบอะไรเพื่อนของเขา แต่กลับหยิบเอกสารที่อ่านค้างเอาไว้ ก่อนที่จะเข้าประชุมขึ้นมาอ่านต่ออย่างไม่สนใจ ต่อท่าทีที่อยากรู้จนเกินความจำเป็นของอีกฝ่าย ที่ทำท่าทีไม่พอใจออกมาเล็กน้อย ที่เพื่อนสนิทมีความลับกับตน อะไรกันวะ แค่นี้ก็ต้องปิดบังกันด้วย ห่วงซะด้วย ท่าทางจะจริงจัง เวียถึงกับเงยหน้ามองด้วยสายตาที่บ่งบอกให้รู้ว่า ถ้าอีกฝ่ายยังไม่หยุดพูด เห็นดีกันแน่ เออ ไม่ต้องมองกันอย่างนั้นก็ได้ แล้วตกลงคืนนี้ว่าไง ไปไหม ไม่ล่ะ เย็นนี้ฉันมีนัดกับลูกค้า คุยเสร็จก็จะรีบกลับบ้าน เวียตอบเสร็จก็ก้มหน้าลงไปดูเอกสารต่อทันที อย่างไม่สนใจคู่สนทนาอย่างเสืออีกต่อไป เขารู้ดีว่าถ้าเขาไม่สนใจ เดี๋ยวเพื่อนของเขาก็กลับออกไปเองแหละ ยิ่งถ้ามันหมดเรื่องที่จะพูดด้วยแล้วแล้วก็ ซึ่งเขาก็บอกชัดเจนออกไปแล้วว่าเขาไม่ไป จะรีบกลับทำไม ไปเจอเพื่อนเจอฝูงกันก่อนสิ ไว้วันอื่นละกัน เขาเอ่ยตัดบทออกไป นายก็พูดอย่างนี้ทุกที ถามจริงว่ะ ที่บอกว่ารีบกลับบ้านเนี่ย กลับจริงหรือเปล่าวะ หรือว่านายมีนัดกับสาว เวียที่กำลังเซ็นเอกสารอยู่นั้น ถึงกับชะงักมือลงเล็กน้อย พร้อมกับยิ้มมุมปากออกมา เมื่อนึกถึงสาวน้อยที่เพื่อนกำลังพูดถึง ก่อนจะตอบออกไป กลับบ้านจริงๆ เมื่อตอบเสร็จ เขาก็เซ็นเอกสารต่อ บ้านมันไม่หายไปไหนหรอก นายแวะไปสังสรรค์กับพวกฉันแป๊บหนึ่งก็ยังดี ไว้ค่อยเจอกันตอนงานวันเกิดแกเดือนหน้าละกัน เขาเลยเอ่ยบอกออกไป เมื่อเห็นเพื่อนรักยังคงคอยคะยั้นคะยอไม่หยุด ซึ่งมันผิดวิสัยมาก เพราะปกติแล้ว แค่เขาเอ่ยปากปฏิเสธ แค่คำเดียว มันก็จะเข้าใจและไม่เซ้าซี้เขาอีกอย่างนี้ เออ ก็ได้ แต่ขอถามเหตุผลหน่อย ว่าทำไมถึงไม่ไปวะ เอาเหตุผลจริงๆนะ สงสัยมันคงจะอยากรู้จริงๆ ดูท่าแล้ว ถ้าเขาไม่บอกออกไป มันคงจะไม่เลิกถามแน่ จะรีบกลับบ้านไปดูน้อง น้อง น้องสาวที่นายว่าเป็นลูกเพื่อนพ่อเพื่อนแม่นายที่อยู่บ้านติดกันนะนะ เขาพยักหน้าตอบกลับไป น้องมันน่าจะโตแล้วปะวะ นี่นายยังต้องดูแลอยู่อีกหรอวะ ถึงไอ้เสือจะเป็นเพื่อนสนิทกับเขาตั้งแต่อนุบาล แต่มันก็ไม่รู้จักหรือสนิทสนมกับแซลมอนหรอกนะ ถึงมันจะไปบ้านเขาบ่อยก็ตาม มันเคยเจอแซลมอนแค่ครั้งเดียวเอง ตอนที่แซลมอน5 ขวบ ซึ่งตอนนั้นเขากับเสือก็แค่9 ขวบเท่านั้นเอง ซึ่งแซลมอนมาเล่นที่บ้านของเขาพอดี แต่หลังจากนั้นทุกครั้งเวลาที่เสือมาหาที่บ้าน แซลมอนจะไม่เคยมาหาเขาเลย ไม่ใช่อะไรหรอกนะที่เป็นอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าเขาบอกกับเธอเอาไว้ ว่าถ้าเพื่อนของเขามา ห้ามมาหาเขาที่บ้านเด็ดขาด เพราะว่าเขาไม่อยากให้พวกเพื่อนๆของเขาที่มีแต่ผู้ชายนั้นเข้าใกล้ หรือสนิทสนมกับเธอ แซลมอนเป็นเด็กน่ารัก สดใส ใครเห็นก็ต้องชอบ ต้องหลงรักแน่นอน เขาห่วง เขาหวงของเขา แล้วนี่ น้องเรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ เพิ่งเข้ามหาลัยปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ก็แปลว่าโตแล้วนะสิ น้องมันก็ต้องดูแลตัวเองได้แล้วป่ะ แล้วนี่นายจะต้องไปดูแลอะไรมากมายอะ นั่นแหละ ยิ่งต้องดูแล ปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้หรอก ยิ่งเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของคน เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ยิ่งต้องห่วงมากกว่าเดิม ปล่อยให้น้องดูแลตัวเองบ้างเถอะ เลิกดูแลไม่ได้หรอก ปีหนึ่งแล้วไงวะ ยังไงก็ยังเด็กในสายตาฉันอยู่ดี แล้วยิ่งเพิ่งเข้ามหาลัยนี่แหละ ที่น่าเป็นห่วงที่สุด ยังไงวะ อย่าบอกนะ ว่านายกลัวผู้ชายจะเข้ามาใกล้น้องนายน่ะ ใช่ น้องของฉันยังเด็ก ไร้เดียงสา ไม่ทันพวกเล่ห์เหลี่ยมผู้ชายหรอก ใช่ นี่แหละคือสิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุด แล้วยิ่งเธอทำงานในวงการ ก็ยิ่งจะพบเจอคนและเล่ห์เหลี่ยมมากมาย แต่วันหนึ่ง น้องของนายก็ต้องมีแฟนอยู่ดีนะ นายจะตามห่วง ตามดูแลไปตลอดไม่ได้หรอก แฟนงั้นเหรอ ไม่มีทาง เขาไม่มีทางให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด แค่คิด เขาก็รู้สึกหงุดหงิดในหัวใจขึ้นมาทันที ถึงนายจะคอยดูแลใกล้ชิด ไม่ให้พวกผู้ชายมาเข้าใกล้น้องนายยังไง แต่ถ้าน้องนาย เกิดเป็นฝ่ายไปชอบผู้ชายคนไหน อยากมีแฟนกับเขาขึ้นมา นายก็ห้ามไม่ได้หรอกนะ เวียถึงกับกำมือที่จับปากกาเข้าหากันแน่น อย่างโมโห ใบหน้าคม แสดงอาการโกรธไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ใช่ เขาไม่ชอบใจ แค่คิดว่าสาวน้อยของเขาจะไปมอง ไปห่วงใย ไปสนใจใครคนอื่นนอกจากเขา แค่คิด เขาก็รู้สึกไม่ชอบใจอย่างมาก เขาไม่มีทางให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเด็ดขาด ไม่มีวัน ฉันไม่มีทางให้น้องฉันมีแฟนเด็ดขาด น้องคนเดียว ฉันดูแลเองได้ เวียถึงกับพูดออกไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จนเกือบจะเป็นตะคอกออกมา แววตาคมฉายแววจริงจังออกมาซะจนน่ากลัว นายนี่มัน แล้วถ้าวันหนึ่ง นายเกิดมีคนรักขึ้นมา นายจะทำไง ไม่มีผู้หญิงคนไหน เขาจะทนให้คนรักของตัวเอง สนใจผู้หญิงคนอื่นมากกว่าตัวเองหรอกนะ ถึงแม้ว่า คนคนนั้นน่ะ จะเป็นน้องสาวก็ตาม แล้วยิ่งเป็นน้องสาวนอกไส้อย่างนี้แล้วก็ ลำบากแน่ นอกจากว่า นายจะคิดกับเธอ มากกว่าแค่คำว่าน้องสาว